อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้างานเวลานี้ครับทุกคน ขายบัตรขายตั๋วกันแล้วพ่อพ่อแม่ก็ทยอยมาเรื่อยๆเนาะ
ฮัลโหล
เพราะว่ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลัง
ทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี น้องต้นข้าวนะครับตอนนี้เราก็เปิดจำหน่ายบัตรขายตั๋วกันแล้วนะครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วได้เลยนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานนะครับวงซอสุพรรณโชว์ก็กำลัง check sound อยู่นะครับ
ไม่แพงครับไม่แพง
รถยนต์นะฮะถอยไปนะครับไปต่อไปถอยถอยออกแล้วไปจอดต่อแถวหลังนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ
จองโต๊ะอี้กันแล้วนะฮะ คืนแรก
สำหรับท่านที่อยู่ภายในนะครับถ้ายังไม่แบบมีตั๋วนะครับออกมาซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการปั๊มแขนนะครับ เดี๋ยวเรามีเจ้าที่เข้าไปตรวจนะครับ ไม่มีการปั๊มแขนนะครับเราต้องเชิญออกด้านนอกนะครับขอความร่วมมือด้วย ฮัลโหลหนึ่งสอง
เลยไปนู่นเนี่ย
โล โลโล
ไอ้คนขับก็ไม่เชื่อผมมาอยู่ที่
ท่านที่ไปเดินงานนะครับหาข้าวหาอะไรทานกันก่อนนะครับให้กำลังใจพ่อค้าแม่ค้า
ผมก็ผมก็วนอยู่ผมเข้าไปในในในวัดนู่นน่ะ
วัดอยู่ข้างในนี่น่ะ
นะครับการเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับเข้าไปให้กำลังใจทางด้านน้องต้นข้าวกับทีมงานวงสอนสุพรรณโชว์นะครับก็
ใช่ใช่ เออ อ่านี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้า
นำทีมโดยปาแขกนะครับแล้วก็พี่ใหญ่วาเลนไทน์นะครับค่ำคืนนี้นะครับเต็มวงนะครับได้สนุกได้มันกันแน่แน่นอนนะครับทางด้านสอนสุพรรณโชว์แล้วก็น้องต้นข้าว
เอ เอส ลม วันนี้เอ เอส เขาเอารถ
นะครับ
อ่ารีโมแลนมาเลย
ตอนนี้ทางห้องจำหน่ายบัตรขายตั๋วของเราก็เปิดจำหน่ายบัตรขายตั๋วกันแล้วนะครับ เรา
ไปไหนอะเมื่อกี้
ฮะ
ไปไหนอะลุง
ไปปัสสาวะมา
ลุงเขาจะไปพาไปกิน
เหรอ
ไม่เอารถใหญ่มาวันนี้
ครับ
เดี๋ยวก็
โอ้
ไปจอดขับข้างถนนนั่นแหละไม่ผมจองบัตรไปแล้วด้วยจองบัตรออนไลน์ไว้
เป็นยังไงอยู่กี่โมง
ฮะ
อยู่กี่โมงเมื่อกี้เอาเนี่ยอยู่อยู่กี่โมง
เที่ยงเลย
ใช่ไงนะ
เออต้นข้าวมาร้องรอบสองก่อน
เออ
ก่อนก่อนในร้องประกวด
อ๋อผมผมลงมาแล้วผมเอาเอาเกิดขึ้นไปเพราะว่างานก่อนหัตถกรรมเขาเขาร้องแค่สองเพลง
เลย เลยอ๋อไม่รู้ก็
เออร้องพิธีเปิดแล้ว เออ
ก็ไลฟ์ไปอยู่นั่นเองไม่รู้จะกลับมาทำไม
เออดีแล้ว
เที่ยงกว่า
เออ
นะถึงเที่ยงอ่ะตอนที่เขาเบรกเลยอ่ะ
เออ ฮะ
เออ
นี่มัน
ได้ก็ดีแล้วล่ะผมมาเก็บภาพหน้างานเนี่ย
เออ เออ
ท่านที่เป็นงานนะครับค่ำคืนนี้สนุกมันกันแน่นอนนะครับกับทางด้าน
โทรบอกลุงเลย
ทีมงานวงสอนสุพรรณโชว์นะครับนำทีมโดยป๋าแขกนะครับ
รออยู่นะ โทรบอกลุงเลย
แล้วก็พี่ไก่วาเลนไทน์
โทรโทรบอกลุงว่ารออยู่หน้างาน
นะครับ แล้วก็ทางด้านน้องต้นข้าวนะครับ วันนี้มากันครบนะครับรับประกันมันแน่นอนนะครับค่ำคืนนี้
แกอยู่ไหน ไปให้แกเข้าทำไม โน่น ไปในป่าโน่น
ก็ไม่รู้เขาอะนั่ง
ไปในป่าดู
ร่วมกับชมรมผู้สูงอายุอำเภอโพธารามนะครับส่วนรถจักรยานนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่อยู่สามคันนะครับก็ได้การสนับสนุนจากคุณอินทพรนะครับ
อ่ะนี่หน้างานนะครับทุกคนครับค่ะ
นะครับสองคันแล้วก็ รองแสวงนะครับโอมานะครับร่วมกับเรือโทชัยนรินทร์ที่กำลังพูดมาอยู่ตรงนี้
เอ่อ ลุงพลเขาบอกว่าที่ที่ของพี่หายแล้ว
นะครับ
ลุงพลเนี่ยที่หายเหรอ
แล้วก็ ตุ๊กตาที่ท่านเห็นก็เป็นของอุตสาหตุ๊กตาและร้านตุ๊กตาในเขตโพธารามนะครับที่
โต๊ะโต๊ะหายแล้วใช่ไหม ลุงพลเขา
ให้การสนับสนุนนะครับเบอร์หม้อข้าว หม้อข้าวแล้วก็เตารีดนะครับก็ได้การสนับสนุนจากนายกนะครับกมลปั้นคล้องนะครับเพราะนายกแกชอบหม้อนะครับก็เมื่อคืนอ่ะ
นะครับ
นะครับเมื่อคืนก็
เมื่อคืนนี้ออกไปเยอะเลยฮะ
ออกไปเยอะเลยครับไม่ไวเลยนะพี่นะนะครับโอ้
เอาบรรยากาศหน้างาน
นะไม่ว่าจะเป็นหม้อหุงข้าวพัดลมที่นอนตุ๊กตาโอ้ออกหมดนะ
โห ใช่ ออกหมดครับออกหมดนะครับ
ทุกเบอร์ไม่มีการเปล่านะครับไม่มีการเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับท่านท่านมามามาซื้อบัตรนะครับใบละยี่สิบบาทแล้วก็ไปล้วง
ครับ ยี่สิบบาท อ่า
ไปล้วงไปล้วงที่ไหน
อ่ารวมในปี๊บอ่านะครับ
อ๋อไปล้วงที่ปี๊บนะครับ
ครับรวมที่ปี๊บนะ
แล้วเอาเบอร์นะครับไปพบเจ้าหน้าที่นะครับไปพบเจ้าหน้าที่นะครับนะครับว่า
อ่าไปที่ เจ้าที่นะครับ อ่าเบอร์เลยฮะ
ท่านนะครับ
อ่ามาแล้วไฟเห็นไหมนะผมบอกแล้วแป๊บนึง อ่า
ว่า ครับ
อ้าวนะครับเบอร์สี่สิบห้าออกนะครับลูกบอล
อ๋อมีล้วงไหด้วย
ลูกบอลนะครับลูกบอลออกแล้วนะครับ
อ่าลูกบอลนะครับลูกบอลอ่า
นะครับตอนนี้ก็ได้ ความร่วมมือของ
อ่าเบอร์ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่นะครับห้าสิบสี่
ผู้สูงอายุตำบลคลองตะคดนะครับ
อือหือ
นะครับ
อ่าห้าสิบสี่ครับดูด้วยนะฮะห้าสิบสี่ทางโน้นครับ
บัตรละยี่สิบบาทนะครับ
ถ้าถามถามถามสี่แล้วห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ดูฮะ
ยี่สิบบาท
นะครับ
อ่าดูห้าสิบสี่ให้ด้วยนะครับ
ได้เบอร์อะไร
นี่ห้าสิบสอง
อาจารย์ได้เบอร์อะไร
อ่าห้าสิบสี่รอแป๊บนะครับรอแป๊บนึงฮะ
เอสมีรถมา
รอแป๊บไม่เอาครับรอแป๊บไม่เอานะครับ
ยังมีเบอร์อยู่
เอ่อใช่ครับเอสมีรถมามาบริการวันนี้อยู่
ไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกนะครับ
แหมรอแป๊บ
ข้างเวที
รอสักครู่นะครับรอสักครู่นะครับ
รอสักครู่นะเบอร์ห้า
วันนี้สัญญาณเอสดี แต่เจ้าอุ่น
ครับท่านที่มาเที่ยวงานคืนนี้ก็เป็นคืนที่สามนะครับเป็นงาน
อ่าค่อยๆนะครับพอดี
ครบรอบ
เปลี่ยนชุดแล้วมันนั่นครับ
ครบรอบสามสิบห้าปีนะครับหลวงพ่อขันนะครับที่ท่านได้มรณภาพ
เบอร์ห้าสิบสี่ได้ได้ยังครับได้ยังเบอร์ห้าสิบสี่ดูด้วยนะครับ
ไปแล้วปีนี้เป็นปีที่สามสิบห้านะครับ
อ่าห้าสิบสี่ดูด้วยนะครับ
นะครับ เออวันดีวันดี
อ๋อมีตู้เย็นรางวัลใหญ่
ใช่ไหม
มาเร็วอ่ะ
อ่าสี่สิบแปดนะครับ
ตู้เย็น มี
เหรออ่ะเจ้าหน้าที่นะครับอ่า
อ่าขอเบอร์สี่แปดนะครับสี่สิบแปดนิดนึง นั่นแหละนั่นแหละนั่นสี่สิบแปดครับนั่นแหละอ่า
จับฉลากการกุศลนะ
อ่าข้าวต้มเอาตรงนี้ดีฝ่าไหม
ตอนนี้เริ่มจับฉลากการกุศลกันแล้ว
ห้าสิบสามห้าสิบสามของเบอร์
ไว้ ไว้ตรงไหนจะไว้ตรงไหน
มีมีครับมี
วางวางตรงนี้ก่อนได้ไหม
ขอห้าสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาจัดการเอา นะวางตรงนี้ก่อนนะครับเจ้าหน้าที่ที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ช่วยกิจกรรมวันนี้นะครับยัง
ห้าสิบสามไหม ห้าสิบสาม ป่ะครับป่ะ ห้าสามอยู่ไหน
ยังไม่ได้รับประทานอาหารมาก็
โอ้คนเยอะนะมาจับฉลาก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับใจเย็นครับนะห้าสิบสามของใครครับ
เชิญได้เลยนะครับ
อ่าใจเย็นนะแป๊บนึง ถือบัตรไปก่อนนะครับถือบัตรไปก่อนนะเดี๋ยว
ครับพี่น้องที่เดินทางนะครับมาเที่ยวงานก็ ยัง ต้นข้าวยังไม่ได้มาเล่นก็เราก็มาจับสลากนะครับการกุศลนะครับการกุศลไปก่อนเพื่อสมทบทุนจัดซื้อนะครับรถวีลแชร์ให้กับผู้ยากไร้นะครับก็คือผู้สูงอายุ
ครับผมขอบคุณครับ
และผู้ติดเตียงของจังหวัดราชบุรีเรานะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับเราก็จะเอาเอาไปสมทบนะครับทุนจัดซื้อรถวีลแชร์นะครับ เรามาสร้างกุศลกันก่อนนะครับแล้วก็ไปดูน้องต้นข้าวนะครับน้องต้นข้าวก็จะ
เมื่อคืนก็อุตส่าห์จ้องมองก็ไม่เจอ
มาแสดงนะครับในเวลา
เมื่อวานผมไปเจอ
ยี่สิบนาฬิกานะครับ
ไปถึงนู่นห้าโมง
นะครับ
นี่ก็หยุด
ลุงพลเขาบอกว่าเขาเหนื่อย
ไปนะครับไปซื้อกันนะครับชมต้นข้าวนะครับต้นข้าวนะครับ
อ่ะบรรยากาศหน้างานครับเวลานี้ ช่วงเย็นๆแดดร่มลมตก สนามร้อยไร่
พอดี เปลี่ยนทีมงานทุกทีมงานนะครับ
ราชบุรีโพธารามราชบุรีครับ
บางท่านก็ไปทราบกันนะครับว่าเบอร์อยู่ที่ไหนบ้างอะไรบ้างนะครับนะ ห้าสิบเอ็ดใช่อยู่แถวนั้นป่ะ
แต่แต่เมื่อคืน เมื่อคืนมันไม่ให้จอง